สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายอีกคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้บ่ได้มากินให้เบิ่งครับมื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้กิมจิครับเป็นส้มผักของไอ้เกาหลีนะครับเนาะ ครับผมผักก็สิเฮาสิใส่ผักไอ้เป็นผักกาดขาวเนาะผมนี่สิเป็นผักกาดขาวนะส่วนหัวผมก็สิใส่ทั้งตัดเครื่องพร้อมแล้วก็สิไปแช่น้ำเกลือนะผมแล้วก็สิมีผักอันนี้นะครับ ผักต้นหอมเนาะผมนี่ครับ หรือว่าผู้ใดสิมักใส่แตงกวาก็ได้นะครับหรือว่าสิเป็นแครอทก็ได้นะครับเนาะ ครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งส่วนผสมของผมนะครับ ส่วนผสมนะครับเนาะเดี๋ยวสิมีให้เบิ่งนะครับมีน้ำตาลทรายครับผมสิใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับปกติสิใส่น้ำตาลทรายแดง ครับผมแล้วก็สิมีน้ำปลาครับผม แล้วก็สิมีแป้งข้าวเหนียวนะครับเนาะ แล้วก็พวกนี้ผมสิใส่ปั่นก็สิมีกระเทียมแล้วก็มีหอมนะครับผมสับหั่นมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็สิมีขิงนะครับเนาะ แล้วก็สิมีแอปเปิลครับผมหรือสิไปใส่ลูกแพรก็ได้หรือว่าเป็นแอปเปิลก็ได้นะครับเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิถนัดมีหยังแล้วก็ สิมีงาขาวตัวนี้ผมสิมาโรยเวลาที่เฮ็ดเสร็จแล้วหมักแล้วนะครับเนาะ แล้วก็นี่ครับสิเป็นไอ้ <coughs> พริกเกาหลีนะครับผม พริกเกาหลีหรือไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ นี่ผมสิมาเตรียมเกลือนะครับผมสิมาแช่น้ำเกลือก่อนนะครับ แล้วก็คนให้เกลือมันละลายนะครับผม มือผมล้างนะครับผม <laughs> โอเคครับแล้วก็สิมาใส่ผักเลยครับ นี่ครับผมจะหั่นประมาณครึ่งนึงนะครับ ครับผมหั่นแล้วก็สิไปใส่แช่เกลือไว้ อันนี้ก็คือสิมาแช่เกลือไว้ครับผม แช่เพื่ออย่างที่ครับแช่ให้ผักมันนิ่มครับผม ให้ผักมันนิ่มให้ผักมันคลายโตนะครับผม สิบ่คือส้มผัก บ้านเฮานี่สิคั้นเอานะครับคั้นเกลือแล้วก็มาล้างน้ำออกแต่ว่าของไอ้เกาหลีนี่สิแช่เกลือให้มันยุบครับผม นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสิแช่ไว้จักประมาณ30นาทีก็พอครับ โอเคนะครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปสิพักไว้สักกัน หอมผมก็สิหั่นเครื่องจังซี่นะครับผม ก็สิแช่น้ำเกลือให้กันครับ หลังจากประมาณ30นาทีนะครับ พักไว้สักก่อนครับผม หลังจากที่แช่นั่นก็ประมาณห่างกันสัก15นาทีผมสิบ่แช่โดนไอ้ต้นหอมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับ ครับผมก็สิมาปั่นเนาะครับ ผมมาปั่น <coughs> เครื่องมันก็สิมีที่บอกไว้เนาะครับ ผมสิมาปั่นร่วมกันเลยครับ ใส่น้ำปลานะครับผม ผมปั่นมันจะสิเข้ากันดีครับ โอเคครับ แค่นี้ ขั้นตอนต่อไปก็สิมาเตรียมแป้งข้าวเหนียวนะครับ ผมสิมา ตีมากวนใส่กับน้ำครับใส่น้ำเปล่านะครับผม เพราะว่าไอ้ สูตรของเกาหลีนี่สิใส่เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ เพื่อว่าให้มันเปรี้ยวนะครับผม แต่ว่าคันเป็นส้มผักบ้านเฮานี่สิเป็นข้าวน้ำข้าวมาหรือว่าสิเป็น ข้าวเหนียวแทนแม่นบ่ครับ แต่ว่าของเกาหลีเขาสิใส่ เป็นแป้งข้าวเหนียวแทนนะครับเนาะ คนบ่ให้มันติดกันนะครับผมตีให้มันแตกเลยครับ เสร็จแล้วก็มาใส่กระทะเลยนะครับผม คนไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> นี่ครับก็คือสิเข้าถึงมาคนไปเรื่อยๆนี่ไฟไม่งอนเลยห่อนเลย โอเคครับ นี่ตอนนี้ก็ กำลังสิเข้าที่แล้วครับ เพราะว่าแป้งกำลังสิเป็นก้อนแล้วครับแล้วก็สิคนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ก็ใส่น้ำตาลเลยนะครับผม นี่ครับน้ำตาลทรายครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆอีกจักหน่อยครับผม คนให้น้ำตาลละลายครับผม กำลังเข้าที่แล้วครับผม ตอนนี้ก็กำลังสิได้ที่แล้วนะครับ มันสิเป็นก้อนแล้วครับ แป้งสิเริ่มเป็นก้อนแล้วครับ คนไปให้มันใสๆนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาพักไว้ให้มันเย็นนะครับผม ทำให้เบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ ต่อไปก็สิมาเทสิเตรียมเอาไว้นะครับผม ที่เราปั่นไว้ครับ ก็สิ พวกกระเทียมหอมนะครับผม เสร็จแล้วก็สิมาใส่นี่ครับพริกเกาหลีนะครับผม เทลงไปเลยครับ ประมาณ2ถ้วยครับ คนซะกันครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือนะครับผม คนให้มันเข้ากันไปเลยนะครับ เฮ็ดบ่ยากครับ ครับมันสิเริ่มเข้ากันแล้วครับผม นี่ครับมันสิออกมาเป็นแบบนี้ครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเขาก็ได้ที่แล้วครับมันเย็นแล้วเขาก็สิมา ใส่โถใหญ่ๆนะครับสำหรับสิการสิคั่นครับผม
พอผสมแป้งกับไอ้ พริกแล้วมันก็สิออกมาเป็นสีนี้เลยนะครับเนาะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราสิมาใส่ผักเลยครับอันนี้ก็เข้าที่แล้วครับผม นี่ครับปกติเขาสิหั่นแบบละเอียดนะครับลูกไส้ผมบ่มักครับเขามักแบบนี้ครับ เอาลงมาเลยครับ ขออนุญาตนะครับ โอเค คนเขาเลยครับ นี่ครับคนขึ้นมาครับ มันเข้ากันนะครับคือยังส้มผักแต่ว่าเขาสิบ่ได้ <laughs> คั่นหลายนะครับบ่ได้คั่นแห้งคือจังไอ้ ส้มผักบ้านเฮาครับผม โอ้ แป๊บนึงนะครับ นี่ อ๋อ จังซี่ครับผม ลูกชายเป็นมือกล้องครับ <laughs> โอ้ สุดยอดนี่ ส้มผักเกาหลีเฮ็ดเองก็ได้ครับ คนเข้าไปครับผมให้มันเข้ากันดีๆครับ โอเคประมาณนี้ พวกข้างในนี่มันก็ต้องให้มันเข้ากันนะครับ เพราะว่าถ้าตอนมันสิบ่เป็นครับ นี่ครับผมสิเอาเข้ากันจังซี่เด้อ ผู้ใดมักตอนน้อยมันก็สิเข้ากันง่ายครับแต่ว่านี่ผมสิใส่ ผมมักตอนใหญ่ครับเวลานี่กินมาแล้วมันจังสิ ไปตัดเอาทีหลัง <laughs> นี่ครับจังซี่เนาะ คั่นเข้าไปอีก คั่นเข้าไปอีกจังซี่แหละครับมันเข้ากันดีๆครับ น่าสิโอเคแล้วครับผม ครับโอเคครับ นี่ครับผมก็จะมาใส่โถแล้วครับผมสิใส่หัวมันลงไปก่อนนะครับผมเพราะว่า มันสิได้หมักได้นะครับแล้วก็พวกใบมันที่ผมสิมาไว้ข้างเทิง กับผักไอ้ต้นหอมสิมาไว้ข้างเทิงนะครับผม ยัดใส่เลยครับ ปกติผมก็เฮ็ดกินเฮ็ดไว้ประจำนะครับ เพราะว่าลูกชายมักครับ <laughs> ยามกินหมูกระทะยามไหนก็เฮ็ดแต่ว่าบ่ได้ มาลงคลิปลงหยังให้เบิ่งครับ พอมาเฮ็ดเป็นคลิปแล้วก็เลยว่าเอ้าเฮ็ดลองเบิ่งกันนะว่าซั่นนะ ถ้ามีผู้อยากเฮ็ดว่าพี่น้องอยากเฮ็ดเบิ่งครับนี่ยัดใส่จั่งซี้แหละครับผม ใส่ไปเรื่อยๆครับผมว่าให้มันเต็มครับ เดี๋ยวจะมาเช็ดปากมันก็ได้ครับว่าเป็นหยังเลอะก็ได้ ผมใส่2โถนะครับ <laughs> โถหน่อย ประมาณนี้ครับ ส้มผักเกาหลีครับ มันคือส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาปานใดเพราะว่าส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาสิใส่ข้าวนะสินำเข้ามา <laughs> นี่ครับประมาณนี้นะครับบ่ให้มันเต็มปานใดครับสิใส่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องปิดฝาไว้นะครับเนาะ โอเคครับ ได้ที่แล้วครับผม เสร็จแล้วผมก็สิมาโรยงาจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ โรยหยังที่ โรยความสวยงามพร้อมแล้วยามเรามากินอีกก็มาโรยอีกทีหลังก็ได้นะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับมันก็สิออกมาประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ปิดฝาไว้เลยครับอันนี้สิค้างคืนประมาณคืนหนึ่งก็ได้กินแล้วครับผม โอ้ยมือมันเลอะนะครับ <laughs> ประมาณคืนหนึ่งก็ได้กินแล้วยามมื้อเช้าพอ ค้างคืนเสร็จแล้วผมแนะนำให้ไว้ในตู้เย็นนะครับมันสิได้กินได้ดนนะครับเนาะ โอเคครับได้แล้วครับ โอเคนะครับเนาะหลังจากที่ไอ้เฮาเฮ็ดไปแล้วนี่ผ่านมาอีกคืนหนึ่งนี่เมื่อคืนนี่ครับผมที่เอาไว้ข้างนอกนะครับเนาะ สงสัยสิเป็นแล้วครับโมเมนต์สงสัยแล้วครับเป็นอีหลีครับผม นี่ครับเปิดให้เบิ่งเลยครับ มันสิได้2กระปุกนะครับเนาะนี่ครับ ผมก็สิออกให้เบิ่งเลยครับ เอาใส่ เบิ่งแล้วนะครับเอากระปุกใหญ่นี่แหละ หน้าตามันสิออกมาเป็นยังไงครับ นี่ครับ เบิ่งนำกันได้ครับ ส้มผักเกาหลีครับพี่น้อง นี่ฝีมือหนุ่มโสภณเลยครับ นี่ครับอู้เป็นตาแซ่บ นี่นะครับผมหลังจากที่จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วก็สิออกมาแบบนี้นะครับผมสิโรยหน้างาจังหน่อยนะครับเนาะ อันนี้มันสิเหมาะกับการกินกับหมูกระทะมากเลยครับเพราะว่าที่บ้านผมนี่กินประจำนะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิกินให้เบิ่งครับนี่ครับนี่ครับ ซิมเบิ่งกันครับ เป็นแล้วครับต้ม คืนเดียวได้การเลยครับผม แล้ว ผมแนะนำนะครับ ให้เก็บไว้ในตู้เย็นครับมันจะได้ใส่ไอ้ได้หลายครั้งได้หลายครั้งต่อไปนะครับมันสิบ่เปรี้ยวโพด คันเก็บไว้ข้างนอกตู้เย็นมันสิเปรี้ยว เนาะครับเนาะ แซ่บ <laughs> อันนี้ก็คือ เป็นสูตรง่ายๆนะครับเฮ็ดกินอยู่บ้านนะครับเนาะขอแนะนำนะครับเนาะ ผู้ใดมักกินหมูกระทะหรือของย่างอหย่างมันสิเข้ากันได้ดีครับผมเขาว่าเห็นบ่สาวเกาหลีเขากินแล้วมันมีแต่ผู้หุ่นดีๆมันสิแม่นอีหลีบ่ผมว่า <laughs> เขาว่ามันมีไอ้ แก้ไอ้ลดอีหยังก็ไอ้ลดน้ำหนักลดอีหยังได้พร้อมผมก็ว่าจักแม่นบ่แม่นนะครับเนาะไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ สุดยอดอีหลีครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับเด้อ ไอ สำหรับหนุ่มโสภณคนผู้ฮ่ายก็ได้ครับมื้อนี้บ่ได้มากินให้เบิ่งนะครับมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ